สวัสดีค่ะ สวัสดี วันยังอยู่ที่วัดปากน้ำเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนวิหารแก้ว วิหารหรือว่าอะไร เขาเรียกอะไร พระเจดีย์ ด้านบนโน้น แต่ถ้าจะขึ้นได้นะ ไม่เคยมานะ มาครั้งแรกเลย บอลก็มาครั้งแรก พระมหาเจดีย์ มหา รัตมงคลเนาะ เห็นไหม มันอยู่ไกล โอ้ แดดร้อนมากเลย แดดร้อนมากเลย ถอดรองเท้าด้วยนะ อันนี้บ่าย 2 ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย ดู นักท่องเที่ยว เดินด้านล่างก่อน แดดร้อนมาก โอ้ย แดด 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 หลบแดดก่อน แล้วค่อยขึ้นไป โอ้ มีร่มด้วย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันแดดเนาะ อากาศมันร้อน นักท่องเที่ยวก็มาหลบแดด มาหลบแดด ร่มรื่นดีตรงนี้ มีทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศนะ ส่วนมากจะเป็นชาวจีน แล้วก็โซนยุโรป อากาศดี เพราะว่าวัดนี้ต้นไม้เยอะ ปลูกต้นไม้เยอะมาก ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนเจดีย์ เราก็ต้องเดินสำรวจก่อน หาชมองค์พระใหญ่ด้านหลังเนาะ ด้านหลังองค์ใหญ่มาก องค์ใหญ่มากเลย ฐานนี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่มาก ก่อนจะขึ้นด้านบน โอ้ มีต้นอะไรด้วย มีต้นกระโดน กระโดก ต้นไม้เยอะ ยางนาก็มีนะ มียางนาด้วย ต้นยางนา ต้นไม้เยอะเลย ต้นไม้เยอะๆ วัดนี้ร่มรื่น มีกล้วยด้วย ปลี นี่ กล้วยอะไร เขาเรียกกล้วยอะไร เอา ปลีมันสวยๆ คนมานั่งเล่นกันเยอะ วัดนี้ร่มรื่น เย็นมากเลยนะ เข้ามาด้านในเย็นๆ อากาศเย็นดี เหมือนเราอยู่ในนั่นเลย เหมือนเราอยู่ในหุบเขา ในป่าในดงเลยนะ ต้นไม้นี่ซื้อมาปลูกนะ นี่ ผักอีเลิศก็มี หน่อไม้เยอะแยะ อันนี้โซนป่า โอ้ มีกระปอม กระปอมใหญ่ โซนป่านะครับ ผมชอบมากเลยโซนนี้ อากาศมันเย็นดี ร้านผักนางเลิศนะจ๊ะ ผักนางเลิศเนาะ ผักนางเลิศเยอะเลย ต้นโพธิ์ อากาศเย็นเย็น ไป เราจะพาขึ้นไปด้านบนองค์เจดีย์ แต่ก่อนจะขึ้น เราก็พามาชมบริเวณรอบๆ ก่อน ดอกไม้ ดอกอะไรสวยจัง เพิ่งเคยเจอแบบนี้ เนี่ย เห็นไหม แล้วมันเป็นผลแบบนี้ครับ แล้วมันก็ออก นี้เลยเนี่ย เรียกอะไรนะ ออกเป็นต้นเป็นต้นตรงดอกเป็นหมากเลยใช่ไหม นี่ไง สวยๆ เยอะเลยนะ หลายดอกเลยนะ งานต้นกล้วยมา bao aon พูดเมื่อกี้ เห็นไหมเขาเรียกกล้วยอะไร มีปลีมันด้วยเนี่ย เห็นไหมครับ สวยๆนะ ปลีสีเหลืองเลย สวยมากเลย สวยมาก ต้นนี้เป็นหมาก มันเหมือนกล้วยไข่ กล้วยชนิดเดียวกันนั่นแหละ แบบนี้ก็มีนะ นี่ไง แต่ยังไม่มีปลีไม่มีหมาก นี่เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ สีเหลือง สวยมาก